สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบุญฑลิกนะคะ ดูทุเรียน อินทผลัม ทุเรียนก็มีแบบฉ่ำๆอินทผลัมก็มีนะจ๊ะ ทำแม่บ้าง
บ่รู้กัน ไม่ใช่อย่างน้องทอง น้องทองหมดเลยล่ะ
มันจะเหม็นรถ อ่ะเราไปขึ้นรถกัน
ถึงไปตรงตรงหัวที่เรา
อีหยังบ่มี มีแต่อยู่ทางหน้าเออ ไปเมจาที่ได้ถ่ายในรถหรอปะ พี่พี่รถเขาอยู่พุ่นรถเขาอยู่พุ่น เรียบร้อยนะคะนี่คือตลาดบุญทลิกค่ะ แต่สิว่า คุณยายไปว่าคุณยายอยู่ในรถ คือได้หลายอย่างที่แม่ เราเอาเราเอาเลยเนาะ แต่แล้วแม่จันจิราเขาสิรถหนีปลาแล้วบะ บ่ว่ามีรถละแม่ เออเดี๋ยวจะพาไป บ่มี เห็นบอกบ่มีรถเห็นบอกเพิ่นก็ย่างอยู่นี่ มามาเลยค่ะมา
เอาเอาตามไปไป
กระต่ายอยู่สาย เอาเห็นบ่ คุณเอาไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำแม่แน่พุ่นน่ะ
ยังเอาไว้แล้วก็เข้ามา
นี่ยายเอาวางไว้นี่นะ เบิ่งเนี้ยพุ่นนะแต่ของหลายแฮงมัน พอแล้ว น้ำคือบ่เอาใส่ในรถ
เออแม่จะใช้อยู่ไปเอาของมันเอาก่อน
บ่ขาดบ่ขาด รถพอดีถอยได้บาทนี่นะ
เอาไปถอยไว้ ถอยไปเฮ็ดหยัง
<laughs> เอาคืนบาทนี้เอาคืน เออพอดีถอยรถได้บาทนี่
ไว้
เดี๋ยวให้ยายเอาของขึ้นรถก่อน ยายเอาของข้าวไปทำอะไร มามามา ของกินเต็มเลย เอาขึ้นรถได้แล้ว เอาวางไว้พื้นสิยายมันจะเต็งเห็ด มันสิเต็งเห็ดมูล
ติ้งก็ด่าบอกติ้ง
โมเต็งบ่ดากหรอก <laughs> มันสิเต็งเห็ดมูลนะ มามาไปคืนบ้านนี่นะ อ้าวพี่น้องครึ้มได้บาดนี้นะ บ๊ายบายจ้า